สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราก็มาต่อเป็น อี พี สองใน เอ่อ มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ การเลี้ยงช้างในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็ เก็บ เนี่ยลงมาข้างล่างนะคะทุกคนเมื่อสักครู่เราไปข้างบนนะคะก็เดี๋ยวมาถ่ายฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ เยอะมากนะคะ นี่นะคะ มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ มาจำนวนมากเลยนะคะทุกคน นะคะ ตรงนี้อยู่หน้าเอ่อเลี้ยงช้างนะคะตรงกัน นะคะ
เดี๋ยวน่าจะอยู่
นี่นะคะ อันนี้ก็คนสาวสวยบัวเวนะคะ ทุกคน นะคะช้างคุณหมอนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ สวยมากนะคะเป็นการบรรยากาศ คนเยอะนะคะทุกคนคนเยอะช้างก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะสองร้อยเชือกนะคะทุกคนสองร้อยเชือกในวันนี้นะคะ ก็เก็บเป็น อี พี พี ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ พอเชือกมาก่อนก็ กินอยู่ตรง ลานแล้วนะคะเนี่ย อันนี้อยู่หน้าอนุสาวรีย์ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ก็ ก็จะเป็นอาหารช้างจากโต๊ะอาหารช้างนะคะ ของริ้ว นี่นะคะ อาหารที่ให้ช้างนะคะ สวยงามนะทุกคนสวยงามนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านล่าง ตอนนั้นเราถ่ายอยู่ด้านบนนะทุกคน
ขบวนที่ นะคะการแสดงคล้องช้างของชนชาวกูยมาถึงแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนคล้องช้างของชนชาวกูยค่ะ
นี่นะคะ เก็บอีกสัก อี พี นะทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ
ขยับนิดนึงนะคะ ขยับนิดนึง มาตรงนี้แล้วขยับ
คนเหล็กอะพี่คนเหล็กอะตัวนี้ อึดจริง
บรรยากาศนะคะทุกคน
จะหลับก็ไม่หลับจะลงก็ไม่ลง
ช้างเยอะนะคะสองร้อยเชือก
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ได้
ถึงสองร้อยไหมลูก ช้างถึงสองร้อย
แต่ที่เราดูมันถึงไหม
ไม่ถึงประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าตัวครับ ห้าสิบกว่าเชือก
เฮ้ย
ดูงาน ของกินหยิบเข้าปาก
ลุงหนูมานิดหนึ่งได้ไหมหนูปิดกระเป๋า
คือว่าต้องการนี่โดยเฉพาะ
ผมไม่รู้นะถือถืออย่างถืออย่างเดียว
ไอ้พี่ไอ้นี่ไอ้ไม่ใช่นะพี่อันนี้ช็อปปืนนะพี่ ช็อปเวฟก่อน เดี๋ยวเขมรก็มาถ่ายนี่แหละเอามา
ถ้าตังหล่นนี่ไม่ได้กิน เพราะว่ากระเป๋ามันเปิดตอนไหนไม่รู้ มันจะหลุด
โอ้ใคร
ทุกคนเราเก็บบรรยากาศนะคะการเลี้ยงช้างนะคะอยู่หน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์พระภักดีศรีนรงค์
แบบนี้เหนื่อยนะนี่ถ้ามันเล็กแบบนี้ มัดใหญ่ๆได้กลับมาได้ไหมมันเนี่ยได้
นะคะ
กลับมาเป็นเม็ดเลย กลับมาเป็นเม็ด ก็ตามเสกเป็นโบสเลย
ป้าเลยคอทอร้องใส่
บรรยากาศด้านล่างนะคะ พัก ให้ดูคนนะคะทุกคน บ่อบุญ บรรยากาศให้ชมนะคะทุกคน ช้างโมเม อันนี้ล่ะคำแพง คำแพง นั่นนี่แหละคำแพง มุมน่ารักของช้างนะ นี่ล่ะคำแพงนะคะ นะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช้างนะคะเก็บให้ชมกันนะคะในด้านล่างนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวจะต่อเป็นอีก อี พี นะคะเพราะว่าช้างเยอะมากนะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเดี๋ยวเราจะตัดไปเป็นช่วงไลฟ์สดนะคะทุกคนก็เป็น ให้อาหารช้างเป็น ช่วง ที่สองนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะทุกคน นึกว่าได้แปดนาทีแล้วนะคะขอเวลาอีกสัก สองนาทีนะทุกคนเนาะ จะเก็บบรรยากาศให้ค่ะให้ชมกันงานเลี้ยงช้างคนมาเยอะมากนะคะ คนมาเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพาย นะคะ
เอ้ยอันนี้ก็กินช้างเมสเด้งสเอกกันหรือ
อันนี้พ่อทองใบ
เนี่ยผมกระโปรง
เนี่ย อันนี้ใช่พ่อทองใบไหมคะ พ่ออะไร สวยมากเลยนะคะทุกคน ช้างงาสวยค่ะ พายอะไรคะแม่ พายทองเงิน อันนี้พายทองเงินค่ะ นะคะน้องพ่อพายทองเงิน นะคะทุกคน พายทองเงิน หล่อมากงาสวยมากเลยค่ะ นะคะ โอ้ยอ่ะ อีกเชือกหนึ่งนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นพายทองเงิน นะคะ อันนั้น นะคะ นี่คือความน่ารักนะคะความนี้ของน้องช้างนะคะทุกคนบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้พายอะไรคะ พายอะไรคะ แม่พายอะไร
ชื่อชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไร เอกสิทธิ์ พายเอกสิทธิ์
น้องพายเอกสิทธิ์นะคะทุกคน งาสวยมากนะคะ งายาว เอกสิทธิ์นะคะ บอกกล้าเงาเลยบอกกล้าแบบ นี่นะทุกคน กีฬาคำเพง นะคะนี่คือบรรยากาศความน่ารักของน้องช้างนะคะในเอ่อ มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะโครงการกินเลี้ยงช้างในวันนี้เป็นช่วงที่สองนะทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะคะทุกคนเนาะ
ไปยืนด้านข้าง ยืนได้ไหม ที่น้องสีเหลืองนะ บอกว่าไปยืนที่น้องสีเหลืองข้างในน้องสีเหลืองนะ แล้ว
โอเคค่ะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศจุดต่อๆไปนะคะเก็บความน่ารักแล้วก็บรรยากาศช้างที่มาเรื่อยๆนะคะทุกคนโน้นนะคะ ช้าง
ไปยืนไป ยืนได้ยืนได้
เลี้ยงช้างในวันนี้ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ช่องโตและสีและสายก็คงขอ ลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ